หลุดพี่น้องหลุดหลุดหลุดโอ้ยสับว่าท่าน ตึกที่เรียกว่าสับไหมว่ามันกว่า เอาไหมครับเอาไหมครับ
เห็นบ่ล่ะเมื่อกี้ช็อตเด็ด
น่าจะปึ้งกัน โอ้ยเสียดายพี่น้องเสียดายกัดวัดถึก
เอ้ยตัวใด
ฮะ
ต้องยัดน้ำบ่
เวียดนามนี่ละ
โอ้เสียดายเด้ออะไรอยู่เนี่ย อยู่ สวยงาม ย้ำไว้ โอ้โห โอ้ สวยงาม ย้ำไว้ โอ้โห โอ้ ลงไปเลยครับลงไปเลย ต้องจังสั้นโอ้ไอ้สุดยอดเลยนี่ว่า
ใช่อยู่
เดี๋ยวนะไปเอา gripper ก่อนนะครับเดี๋ยวพึ่งนะครับ สุดยอดครับ เห็นบ่ล่ะทำไมกล้องบังให้เลย
ดำไปแหวงได้
มาดำมาดำมาดำ gripper มาแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม อุ้ย มันถึงน้ำไป ใจเย็นลูกพ่อ เรียบร้อย
แก้วแก้วแก้วเตรียมคำครับ มาอีกแต้มครับผม ฝากเงียบไปนะ
นี่ครับ
โอ้เตรียมคว้าพี่น้องเตรียมคว้าเลยครับ ลายพังนะครับตัวใหม่ครับ
ครับสุดยอด
ไม่บ่หอดลูกก็ย่างหน่อยเด้อตัวนี้ขั้นว่าสอง ไปแขนเทียบด้วยมันอ่ะ
โลแน่นอน โลแน่นอนครับ
โอ้
โลแน่นอน
จาก ใจใหญ่ก็แขนเสียมมาอีกสองซ้ำสองแขนเลยสุดยอดสุดยอด โอเคครับขออนุญาตปลดครับ
มาแล้วหนึ่ง เรียบร้อยอีกแล้วโอ้ยเลีย โอ้ยเอาอยู่ผู้เดียวเว้ย เปิดครับซิปเปอร์ เห็นบ่เห็นบ่
อีกแต้มครับ ครับปากนี่แม่เหรอ ฟองงาหน่อย เบรกไว้แต่งนี่นี่ ตึงเอาเด้อ
ใช้ให้ก่อน โอ้ยฟันไป หยิบก่อน อันดับแรก
อันดับแรกเราเคียบกัน ไงมันไพ่กันไพ่จวดจวดตีไทยวันไหน
โอ
สุดยอด้สุดยอดครับสุดยอดอีกแต้มที่สองครับ
ยยังวะ
หางปั่นใบผู้ สุดยอดสุดยอด
โอ้ เอาเดิมอีกแล้ว
โอ้สองแขนสองขายังบ่ทอตัวปลาเลยสำหรับเสี้ยนมอดนี่
โอ้ยตายตายตาย
สุดยอดสุดยอด
เอาอยู่ผู้เดียวเพิ่นอีหลีครับมื้อนี้
ไปขึ้นไป
สุดยากครับ
โอ้ คักคักคักไปนั่ง
สุดยอดครับนี่ครับรุ่นขาครับ
<laughs> ใส่กล่องนั่นให้เพื่อนน้ำเนี่ย มาเบิ่งครับมาเบิ่งว่ากินวิธีไหน
นี่ครับ ลงคอครับ
โอ้คักคัก
เห็นไหม ไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวลงถึงคอครับนี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับติดตามตัวต่อไปครับผม
โอเคครับ
โอเคครับใส่ถุงครับใส่ถุง เอาแล้วครับน้ำมัดจัดแล้วครับ สับไหมสับไหม สงสัยจะเตรียมข้ามเลยตัวนี้ เสียงโดดคือคักแค่ละ จัดไปจัดไปครับ ประหยัดไงขากล้องก็เบิดก่อน ได้ล่ะได้ล่ะ คิดเปื้อปะ คิดเปื้อไว้ใช้บุ อื้อดำรถพะนะ ดำเลยดำเลย อื้อ คักคัก
จำใจจำใจ
โอ้ โอ้มีแตะรุ่นเดียวกันเลยมือนี่โอ้เหยียบเบียดเหยียบเบียดอยู่ฟังฮัก เอ้ยมีแตะรุ่นนี่ละพี่น้องเอ้ย
ก็จะกัด
คักคักคัก เอาหัวหน้าเอา เทียบแขนเจ้าเบิ่งดูผู้ใหญ่ๆ
ครับสุดยอด
โอ้รุ่นเดียวกันอีกแล้ว มาท่านพอดีเลยกำลังตั้งกล้องเลยเมื่อกี้นี่ ไม่รู้ว่าได้จังหวะสับบุ สามแต้มครับผม สามแต้มแล้วสามแต้มแล้วเอา หาอีกกดใส่ถุง
นั่นนะ โอ้เอาจะเอาถ่ายคลิปจักบาทนึง ถ่ายแพทย์ลงมา เดี๋ยวสิไปตัดออก
โอ้มันกับแพ้ไปได้เนาะค่าขา
ครับบ่เป็นหยัง
โอ้ เนี่ยตัวอ้วนๆพี่น้อง
ทางครับ
ครับโอ้โอ้กล้องก็ได้เนาะ จับตลอดงามหมดเลยแหละ
โอ้ โอเคครับ สุดยอดครับสุดยอด
ฝากเงี้ยเนี่ย
ฝากเงี้ยนะครับเดี๋ยวเต็มคำครับ
ได้ล่ะ ชื่ออยู่ใส่บอกเพิ่นได้ไหม
สั่งได้ที่ Facebook นะครับ
อดิศักดิ์
เอาอดิศักดิ์
โอ้ยว่า
กฤษดาครับมอสกฤษดาครับ
อันนี้ไม่ยังนี่กาโม่ต้นนี่
แม่นครับกาโม่
กาโม่รุ่นสองครับผม
เห็นว่าเขียว
แปลงหนักๆเอาลากพื้นครับผม
สุดยอดครับสุดยอดกาโม่ครับมีหลายรุ่นครับทักมาสอบถามได้ครับ
กฤษดาภาษาอังกฤษ
พิมพ์ทาครับ
ภาษาอังกฤษบ่
ภาษาอังกฤษครับ
ตัวใดเนี่ย
MOS เว้นวรรคครับ KRID SADA ครับพิมพ์มาเลยครับเดี๋ยวพ่อครับ
มอส
มอสกฤษ
กฤษดาครับผม เขาไปในกลุ่มก็ได้
อีกกลุ่มหนึ่งครับเพื่อนตกปลาในต่างแดนเนาะ
ครับ
แล้วก็ Facebook อีกผู้หนึ่งครับของพี่ต้นนะครับ ต้นมงคลครับภาษาอังกฤษเหมือนกันครับไอ้ยังเนี่ยก็
TON
TON
MONGKON ครับผม
แม่นครับ
ไปฟังประธานไปฟังประธานไปเลี้ยวด้วยครับเด้อ
แม่นครับรีบฟังเอาครับ ฝากด้วยครับสุดยอดครับ
ราคา
ราคาเป็นกันเองครับบ่เกิน100 บาทนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ติดตามตัวต่อไปด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ที่เอาอีกได้อีกจักแต้ม สำหรับมื้อนี้ได้3แต้มแล้วครับผม ภาพบรรยากาศครับผม ไม้หลังเขื่อนครับ หลังไฟน้ำล้นครับ มองเดียวแขนๆพี่น้องไม่ต้องไปใช้นางตีนี่เลยโอ้ครับว่าไอ้เลยล่ะ
ไม่สุดท้ายครับ
โอ้ โจมงามพี่น้อง เป็นนี่ก็เก็บโลอีกแล้ว
นี่จังหวัดซอเขียนครับ
เอา
นี่ครับ
คักคักจานมัดเสียงแล้วมื้อนี้ ขั้นบ่หลุดก็สิ บ่ได้เสียงดอกหลุดซื่อๆดอก โอเคครับโอเคครับ
นี่ครับ เหยื่ออะไรเหยื่ออะไร
โอ้ยกาโมยก็
โอ้เก่า
เท่เบิ่งแน่หน้าวะน่ะ
ฮะ
เท่เบิ่งแน่หน้าวะเด็กโตมื้อนี่
เที่ยว
เบิ่งหลักฐานดู
ว่าเที่ยวสิเป็นหยังแต่ว่าเพื่อนดิน นี่เนาะ
เออ
มาไปหน่อยเอาไป
สู้ดูสู้ดูมื้อนี่ สู้ผลงานดู
เอาคือประโยชน์
<laughs> เริ่มตัวละ ฮ้อน
เนี่ยตกใจเลยนะไอ้ห่าเนี่ย
เออ หิวอ่ะ
ตอนแรกตีถือหัวมันโอ๊ยนั่นรุดพอดี
หยุดพอดี
ล่างเนี่ยไปด้วย กินไปไปด้วย
อ๋อ เพียงที่บางผลงานดูพี่น้องเมื่อนี่เป็นได โอ้ เอ้ยคักคักคัก ล้วนๆเลย
ไปใส่สิไปใส่
หาแต้ม หาแต้มไม่แต่เย็บเปียงเลยพี่น้องไม่ได้ใส่แขนครับ
ไปใส่ครับ
ครับสี่แต้มครับผม
เดี๋ยว
หาแต้มตัวไปได้มันตีดิ ไม่ได้ใส่งามๆสวยๆเลยครับ
นี่ครับ
เอือกทั้งนั้นเลยครับ ตัวน้อยก็มูนี่ปล่อยแล้วเพียง
แล้วแต่ไอ้แล้วครับ
ว่าน้อยกับบ่น้อยเด้ครับ
โอ้ไปรถเดี๋ยวผมเอาไปให้พี่สาวผมทอด
ตัวแขนไปดิเอาก็เอาตัว
เดี๋ยวไปให้พี่สาวทอด
ตัวน้อยก็มูนี่ทั่วแขนครับซุ้มนี่ไม่ต้องห่วงครับโล่อยู่แล้วนี่
ซ้ำกำปั้นมือครับหัวมันน่ะ
โล่ทุกตัวครับนี่ตัวนี้ที่แม่น2 โลมันตีนี่
เกือบ2 โล
พาไปร้านเกียร์ทันเด็กเว้นเนี่ย
ไปยัง
ที่ไปซื้อแต่สั่ง
ซื้อแต่สั่งยัง
ซื้อแต่สั่งปลาเลยละ
แม่นจุด
โอ้ย มันมีแต่สั่งเว้ยมันจะว่าตัวนะ
ขี้มไม่ค่อยดี
มันก็บ่ดีปานใด นะครับ
โอ้งามหลายครับงามหลาย
ยอดเลยครับ ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอยุติการ สัมผัสป่าใหญ่ไว้สำนี้แล้วก่อนเพิ่นเด้อ
เพราะว่า
ครับผม
ลอยมา2 คนครับมื้อนี้
ไปมาสองคนครับการงานก็เวียดขาดมา สมหวังครับสมหวัง เห็นว่าปิดคลิปไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อ คลิปหน้าเขาจะไปใส่ฝากติดตามกดกระดิ่งไว้ครับผม คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ